สวัสดีครับ วันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้นะครับผมเนี่ยจะมาโชว์ความสามารถของแก้วจ๋านกแก้วโม่งแสนน่ารักของผมนะครับ ว่าตอนนี้ครับเขาเป็นยังไงบ้าง แล้วผมมีข่าวดีนะครับ นั่นก็คือแก้วจ๋าของผมนะครับเขาเนี่ย พูดได้แล้วนะครับ วันนี้ครับก็เลยจะมาลองให้แก้วจ๋านะครับ ฝึกพูดแบบ ให้พูดต่อหน้าผมอย่างเงี้ยครับ หรือแล้วก็พูดต่อหน้าท่านผู้ชมด้วยนะครับ ทุกครั้งนะครับ เวลาอยู่ในกรงนะครับ แก้วจ๋าเขาเนี่ยก็จะพูดเจ้ยแจ้วอย่างเงี้ย อะไรประมาณนี้นะครับ คือ ผมก็นึกว่ามีใครก็ไม่รู้มาอยู่หน้าบ้านผมนะครับ ที่แท้เป็นแก้วจ๋านี่เองนะครับโอ้ผมตกใจหมดเลยนะครับ แล้ว แก้วโม่งเนี่ยครับก็เป็นนกแก้วสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่สามารถที่จะพูดได้นะครับนกแก้วจ๋า สายพันธุ์ของหนูพูดได้ใช่ไหมจ๊ะ ไม่ตอบครับทุกคนครับ เนี่ยแหละครับ เวลาเขามาอยู่กับผมเขายังไม่พูดครับ ถ้าไปอยู่ในกรงก็เจ้ยแจ้วดียังเลยนกแก้วจ๋า ไม่ยังพูดต่อหน้าผมสักทีเลยครับสงสัยอาจจะเป็นเพราะว่าน้องเขาอายนะครับ นอกจากนกแก้วโม่งแล้วนะครับ ก็ยังจะมีนกแก้วสายพันธุ์อื่นนะครับ ยังมีนกแก้วสายพันธุ์อื่นอีกนะครับ ที่สามารถที่จะ โอ้ย ยังมีนกแก้วสายพันธุ์อื่นอีกนะครับ ที่สามารถที่จะพูดได้เหมือนกับนกแก้วโม่งนะครับ อย่างเช่นแอฟริกันเกรย์ นกมาคอ อ่าอเมซอน แล้วก็อีเล็กตัสนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เท่าที่ผมรู้นะครับ ถ้ามีใครรู้อีกก็บอกผมนะครับ แล้วนอกจากนกแก้วนะครับ ก็ยังจะมีนกไทยที่สามารถที่จะพูดได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นนกเอี้ยงนะครับ เหมือนกับโทนี่และปีเตอร์สามครับแต่ตอนนี้หายไปหมดแล้วนะครับ ทุกคนครับ โอ้ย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 แก้ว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  โอ้ยวันนี้แก้วจ๋าเข้ามาป่วนเช่นเคยนะครับ ผมไปอ่านดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ฟังมาด้วยนะครับ ว่าวิธีทำให้แก้วจ๋าของผมนะครับพูดได้ต้องทำยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือต้องพูดบ่อยๆนะครับ เวลาเดิม แก้วจ๋านะครับ วิธีที่ผมจะฝึกให้เขาพูดนะครับ นั่นคือพูดกับเขาบ่อยๆ พูดเวลาเดิมนะครับ แล้วเขาบอกด้วยนะครับว่าวิธีจะฝึกให้น้องเขาพูดเนี่ยครับ ก็คืออย่าให้น้องเขาเนี่ยพูดฝึกพูดจนเกินไปนะครับ ไม่อย่างนั้นน้องเขาจะเบื่อ อืมเนี่ยผมเข้าใจแก้วจ๋าเลยครับ ว่าถ้าสมมติว่าให้เรียนเรียนเนี่ยครับ ก็เบื่อ ผมเข้าใจแก้วจ๋าเลย แล้วถ้าสมมติว่าน้องเขาเนี่ยพูดเสร็จ ผมก็จะมีรางวัลตามนี้เลยนะครับ นี่เลยครับทุกคนเออ นี่ครับก็คือดอกวันไม่รู้โรยป่านะครับ อันนี้แก้วจ๋าก็เป็นอ่ะ อันนี้ครับก็เป็นรางวัลที่แก้วจ๋าเนี่ยชอบมากๆเลยครับ ผมก็เลยว่าจะเอามาล่อให้แก้วจ๋าครับ กิน แบบอยากจะกินแล้วก็พูดอย่างนี้ครับ เพื่อที่จะได้รางวัลนะครับ ดอกบานไม่รู้โรยป่านะครับ นอกจากจะเป็นรางวัลแสนอร่อยให้แก้วจ๋าแล้วเนี่ยครับ ก็ยังมีประโยชน์ด้วยนะครับ นั่นก็คือยับยั้งเชื้อบิดและโปรโตซัวในลำไส้นกนะครับ ช่วยทำให้การขับถ่ายแล้วนะครับ ดีขึ้นนะครับ มีประโยชน์นะแก้วจ๋า รางวัลที่สองนั่นก็คือ พริกนะครับ พริกเนี่ยครับก็เป็น อ่าเขาเรียกว่าผักหรือตะกล้อง ผักหรืออะไรครับตะกล้องครับ โอเคครับพริกนะครับพริกเนี่ยครับก็จะเป็นผักที่แก้วจ๋าเนี่ยชอบมากเลยนะครับ ผักผักหนึ่งเนี่ย เพราะว่า ไม่รู้นะว่าทำไมแต่แก้วจ๋าชอบมากๆเลยครับ เออแล้วผมก็ได้ยินโอ้ยเจ็บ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  ตากล้องหรือแม่ของผมนะครับ บอกว่าคนโบราณเนี่ยเขาบอกกันว่าเวลาให้พริกกับนกแก้วเนี่ยนกแก้วเนี่ยจะพูดได้คล่องนะครับ อันเนี้ยผมว่าเชื่อไว้ดีก่อนนะครับเออ ผมว่า สมมุติว่า ผมเนี่ยแก้วจ๋ากินเข้าไป บางทีอาจจะพูดไม่หยุดนะครับ หรือแม้กระทั่งตอนกลางคืนเวลาที่ผมกำลัง จะเดินไปห้องน้ำแบบปวดปัสสาวะอะไรประมาณนี้ครับ แล้วแก้วจ๋าอาจจะพูดจ้อยๆทำให้ผมหลอนเลยก็ได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วอีกรางวัลหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ กระดองปลาหมึกนะครับ นี่เลย ช่วยเสริมแคลเซียมให้กับแก้วจ๋าครับ จะได้เอาไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องกระดูกอะไรประมาณนี้นะครับเนาะแก้วจ๋า ต่อไปครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมเนี่ยก็จะทำการฝึกแก้วจ๋าเลยนะครับเออแก้วจ๋า พูดหน่อยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอยึดกระดองปลา โอเคไม่ต้องยึดแล้วครับน้องเขาทำร่วงแล้ว แล้วอีกเทคนิคนึงนะครับ นั่นก็คือต้องให้น้องเขาเนี่ยพูดสั้นๆนะครับ อย่างเช่น แก้ว พูดอะไรก็ได้นะครับให้เป็นคำสั้นๆก็พอ แก้ว แก้ว อันนี้คือพริก แก้วต้องพูดว่าแก้วจ๋าก่อนถึงจะได้ พูดว่าแก้วจ๋าเหมือนที่ทุกแก้วจ๋าพูดทุกวันนั่นแหละ พูดก่อนได้ไหมครับคนเก่ง ขยายปีกครับ พูดว่าแก้วจ๋า แก้วจ๋า ไม่ยอมพูดครับจะกินอย่างเดียวนะครับนี่ ให้ไปก่อนก็แล้วกันนะครับเผื่อว่าน้องเขากินเสร็จน้องเขาอาจจะพูดว่าแก้วจ๋าแล้วผมเนี่ยก็จะได้ให้น้องเขานะครับแล้วพอน้องเขาอยากกินอีกก็แก้วจ๋าแล้วผมก็อยากให้เรื่อยๆนะครับ ทุกคนครับดูสิครับ ไม่ยอมพูดเลยครับ มัวแต่กินอะไรอะไรลูกอะไร อะไร อะไรล่ะจ๊ะ พูดว่าแก้วจ๋า แก้วจ๋า ถ้าแก้วจ๋าไม่พูดเนี่ยป๊าป๊าจะไม่รักเรานะ ป๊าป๊าไม่รักเรานะ ไม่รักเรานะ ผมว่านะครับตอนนี้ฝึกจนอิ่มแล้วนะครับ ไม่ยอมพูดแล้วนะครับทุกคนครับ ผมว่าวันนี้ผมไม่สำเร็จแล้วมั้งครับเนี่ยเอาไว้เดี๋ยวผมนะครับจะหาโอกาสตอนที่น้องเขาพูด ตอนที่น้องเขาเนี่ยอยู่ในกรงให้ทุกคนดูนะครับ โอเคครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายทำไมวันนี้เจ้าจ๋าไม่พูดแล้วลูก